ครูคมมีคอร์สปรับบุคลิกไหมคะมีครับจะชื่อคอร์สว่าสั่งจิตชีวิตใหม่ คือชีวิตใหม่หมายความว่าคุณเปลี่ยนบุคลิกทั้งหมดเลย คือในคอร์สจะมีการสอนงี้ เช่นในเรื่องการเลือกเสื้อผ้า ยกอย่างเช่นครูคมเป็นคนใต้นะครับคือเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้วครูคมก็จะมีวิธีการเลือกเสื้อผ้าที่เสื้อสีไหนทำให้หน้าดูสว่าง เสื้อสีไหนมันทำให้เราดูหมองนะครับเสื้อ รองเท้ากางเกงมันต้อง matching กัน อันนี้ไปทวนในคอร์สนะครับชื่อว่าสั่งจิตชีวิตใหม่ครับและมีการ match สีเสื้อผ้าต่างๆ ที่มันเข้ากันทั้งหมดเลยนะคุณไม่ต้องไปคิดเองนะคนส่วนใหญ่เสื้อผ้าไม่ว่าจะแพงหรือราคาสูงหรือต่ำถ้า match สีเสื้อผ้าไม่เป็นทุกอย่างจบครับหรือแม้กระทั่งการดีไซน์ทรงผมของตัวเองให้มันเข้ากับใบหน้านะครับถ้าดีไซน์ไม่เป็น หน้ามันก็จะดูแบบคือมันคือศิลปะของการ balance ความพอดี ของบุคลิกของเราครับ นะครับให้มันออกมาดูละมุนให้ได้มากที่สุด
คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ